สวัสดีค่ะ ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เหมียวลองแกะดู ภายในนะคะ แกะดูข้างในของ เลื่อยยนต์กระทิงดำรุ่น หกพัน นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เหมียวจะมาลองอลองสตาร์ทนะคะ ให้ลูกค้าได้ฟังเสียงกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเหมียวแนะนำ ตัวนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นเลื่อยยนต์กระทิงดำนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยโฉมใหม่เอาเอาเห็นไหม
เห็นหน้าไหม
ตัวนี้นะคะเป็นเลื่อยยนต์กระทิงดำตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ของเดือนกันยายนนะคะโฉมใหม่ตัวใหม่รุ่นใหม่เลยนะคะ ไม่ใช่รุ่น ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เป็นรุ่น หกพัน นะคะ ก็ ทำด้วยกันออกมาสองสีนะคะ เป็นเขียวเทาแล้วก็ดำเทาด้ามจับสีเขียวนะคะ เบื้องต้นคร่าวๆนะคะทำความรู้จักกัน ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยทำรายละเอียดไปแล้วนะคะ แกะให้ดูภายในเลย ภายนอกนะคะ เป็นแบบนี้ ฝาลานสตาร์ทนะคะ จะคนละทรงกันกับรุ่น ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ คนละทรงกัน ก็ เขาบอกไว้นะคะ ลูกสูบจะยังเท่าเดิมนะคะ สี่สิบห้าจุดสอง มิลเช่นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าช่วง สายเข้า เอ่อแต่ว่าก้านก้านสูบนะคะ จะยาวกว่า ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เหมียวได้ทำคลิปไปแล้วเนาะ ช่วงก้านสูบจะยาวกว่า ซึ่งก็ทำให้แรงอัดเขาเยอะกว่า เพราะฉะนั้น ใส่บายาวสูงสุดได้ถึง สามสิบห้า นิ้วเลยนะคะ จะรองรับบายาวได้มากกว่านั่นเองนะคะ ก็จะแรงกว่า เดี๋ยวแรงไม่แรงเดี๋ยวนี้เดี๋ยว test สตาร์ทกันเลยนะคะ ของแถมมาดูในส่วนของด้านของแถมนะคะ ถ้าตัวสีดำดำเทาก็จะเป็นมือเบรกเขาจะเป็นสีดำนะคะ ส่วนถ้าเป็นสีเขียวเทามือเบรกฝาเบรกจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีบาร์โซ่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ หนึ่งชุด บล็อกหัวเทียนนะคะ ไขควง ตะไบหางหนู หกเหลี่ยมสองตัวนะคะ ฟันปลาน็อตฟันปลานะคะ แล้วก็น็อตจับบาร์ที่ตวงน้ำมันนะคะ แถมไปให้ลังหนึ่งนะคะ ก็ได้ไปหมดทั้งเซตนี้เลยนะคะ มีสองสี สีเขียวและสีดำนะคะ กล่องหน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะคะ รหัสเขานะคะ คือ บี ซี เอส หนึ่งห้าสอง อี จี หก นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปลอง test สตาร์ท ตัวนี้เป็นตัวที่เหมียวแกะไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปลองสตาร์ทพร้อมๆกัน เป็นลานสตาร์ทเบานะคะ ไปดูว่าประกอบเสร็จแล้วนะคะ ประกอบเอ่อสตาร์ทติดไหมนะคะ อ๋อแล้วก็ที่แตกต่างไปจากห้าแปดนะคะก็คือกรองนะคะจะทำกรองอากาศออกออกมาดีกว่ารุ่นห้าแปดศูนย์ศูนย์นะคะซึ่งก็กรอง อ่าสิ่งสกปรกเข้าคาบูนะคะการสิ่งสกปรกเข้าคาบูได้ดีกว่านะคะเดี๋ยวไปแกะให้ดูกรองอากาศจะเป็นกรองรุ่นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ นะคะซึ่งมันครอบไว้อยู่แบบนี้เลยภายในนะคะข้างในคือคาบูนะคะลูกค้า อันนี้เป็นปากคาบูเดี๋ยวเรียกถูกไหมไม่รู้นะคะซึ่งกรองมันจะอยู่อย่างนี้เลย กรองมันอยู่แบบนี้นะคะซึ่งตรงเนี้ย หนูว่าดูแล้วมันค่อนข้างหนาเลยทีเดียวแต่มันก็คือระบายอากาศได้นะคะไม่ใช่หนาจนระบายอากาศไม่ได้นะคะแล้วก็ มันครอบไปแบบนี้แล้วก็ใช้มันก็แล้วมันก็จะมีตัวนี้นะคะพลาสติกกันแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะซึ่งคาดว่าโอกาสที่ฝุ่นละอองจะเข้าไปในคาบูอ่ะคือมันจะยากขึ้นนะคะก็จะทำให้เครื่อง ติดอยู่ปกติดีนะคะ คาบูเราก็จะไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไร คาบูมันจะ ไม่ไม่บอดแล้ว
การเข้าเครื่อง
กัน
ไม่หลวมยังไม่หลวม
เอ่อเอ่อสิ่งขยะอ่าของพวกสิ่งสกปรกมันก็จะไม่เข้าเครื่องลูกสูบเราก็จะไม่เหลือเอ่อไม่หลวมนะคะสำหรับลูกค้ามือใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านนี้นะคะงัดขึ้นนะคะลูกค้า งัดขึ้นอ่าบางท่านนะคะงัดลงเพราะว่าเขาบอกว่าอ่าด้านเพราะเขาเข้าใจว่าคำว่า stop คือตรงนี้เขาก็เลยกดเปิดด้านนี้ไม่ใช่นะคะ อ่าความหมายตรงนี้ก็คือ stop แล้วลูกศรชี้ลงคือ stop อะคือกดลงนะคะลูกค้า นะคะเวลาเปิดใช้งานงัดขึ้นนะคะ โอเคแล้วก็สตาร์ทครั้งแรกดึงโช้ค ดึงโช้คออกนะคะอ่ะมาเลยมาสตาร์ทพร้อมกันเลยนะคะติดไม่ติดไม่รู้นะ เดี๋ยวลองพร้อมกันเลยนะคะ น้ำมันนะคะเดี๋ยวผสมไปแล้วนะคะ ขออีกหน่อย น้ำมันนะคะลูกค้าใช้ น้ำมันเชื้อเพลิงผสมสองทีนะคะ จะใช้เบนซินก็ได้หรือเก้าหนึ่งเก้าห้าก็ได้นะคะ ส่วนน้ำมันหล่อโซ่ก็ ใช้น้ำมันเครื่องเก่าก็ได้น้ำมันเครื่องใหม่ก็ได้หรือน้ำมันเครื่องหล่ออ่าน้ำมันหล่อโซ่โดยเฉพาะก็ได้นะคะ อากาศจะลองเลย เปิดสวิตช์งัดขึ้นเปิดโช้คสตาร์ทจนเหมือนมีเสียงจะติดนะคะแล้วก็ปิดโช้คโอเคไป แบบมีเสียงเหมือนเมื่อสักครู่นะคะเราให้ปิดโช้คนะคะแล้วก็สตาร์ทต่อได้เลยค่ะ โอ้ พี่ว่ามันแรงอยู่นะเออเมื่อสักครู่นะคะเร่งเร่งไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวว่าเสียงมันดังแล้วก็มันแปดมากเลยนะคะเดี๋ยวถือว่าแรงนะคะ ผู้หญิงเนาะไม่ไม่ค่อยรู้แต่ว่าความรู้สึกว่ามันแรงมันแปดมันจี๊ดมากกว่าห้าแปดศูนย์ศูนย์นะคะ โอเคก็เดี๋ยวลองสตาร์ทกันอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็รู้สึกจะหน่วงหน่วงกว่าห้าแปดด้วยหมายว่ามันสตาร์ทมายากกว่าห้าแปดนิดนึงนะคะด้วยความที่ ก้านสูบมันยาวขึ้นนะคะแรงอัดมันมากขึ้นเดี๋ยวก็เลยว่ามันน่าจะสตาร์ทยากขึ้นนิดนึงนะคะ แต่พี่ผู้ชายไม่น่าจะมีปัญหา สตาร์ทใหม่นะคะไม่ต้องเปิดโช้คนะคะเอ้ยสตาร์ทรอบสองนะคะไม่ต้องเปิดโช้ค โอ้แรงแรงลูกค้าแรงนะคะใครอยากได้แรงๆนะคะโอเคหมายว่าแรงอ่ะตัวนี้นะคะ แต่ข้อเสียหมายว่าอาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะจะเสียงดังกว่าห้าแปดศูนย์นิดนึง ก็ ตัวนี้นะคะลูกบริษัทเคลมไว้ว่าใส่บาร์ยาวสูงสุดได้ถึงสามสิบห้านิ้วเลยนะคะอยาก test ได้เนี่ยเรื่องน้ำมันหล่อโซ่เดี๋ยวเหมียวลองน้ำมันหล่อโซ่ ว่าไหลดีไหมออกดีไหมนะคะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าน้ำมันหล่อโซ่ออกดีไหมนะลูกค้า นี่นะ
อันก็ได้
เดี๋ยวเหมียวลองใช้กับน้ำมันเครื่องนะคะ
ให้เลย
เดี๋ยวมาดู
ร้อนเลยด้วย หัวจับไม่ได้แล้วนะ
ไอ้โทรศัพท์ไปแล้ว
อืม
ถ้าไหลออกมันจะดูออกตรงไหนไหม
นี่นี่นี่รูนี่
มันจะไหลอ่ะโอเคตรงนี้ถ้ามันไหลไม่ไหลนะคะเดี๋ยวเหมียวมันจะไหลออกตรงนี้นะคะลูกค้า ไม้เปิดไฟพี่ที ตรงนี้ร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนนะ เป็นท่อสองรูนะลูกค้าเมื่อกี้เหมียวเทสเออเสียงเสียงค่อนข้างดัง แต่แรงมากเลยอะ ใส่ไปเยอะมากน้อยแค่ไหน
ใส่ไปเต็มเลยก็ได้
เต็มเลยนะ
โอเค
พอมา
มาแล้ว
มาดูว่าน้ำมันหล่อโซ่ไหลออกดีไหมไหลปกติไหมนะคะเป็นตัวใหม่แกะกล่องเลยนะคะลูกค้าตัวนี้ รุ่นหกพัน ต้องเร่งเยอะขนาดไหนถึงจะออกไหมถึงจะรู้ว่าออกไม่ออก
เร่งไปเรื่อยไม่ต้องเร่งเยอะ
เร่งไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งเยอะใช่ไหม
อืมเดี๋ยวมันก็ออก
โอเค น้ำมันหล่อโซ่นะคะเทดูไหลปกตินะคะไหลออกปกติเลยนะคะใครอยากได้รุ่นนี้นะคะเดี๋ยวมีพร้อมจำหน่ายนะคะลูกค้า เอ่อ ราคาเดี๋ยวทิ้งไว้ตรงมุมด้านล่างซ้ายมือนะคะเบอร์โทรตามด้านบนนี้เลยนะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เอ่อมีพร้อมจะส่งส่งฟรี เก็บเงินปลายทางทุกจังหวัดนะคะเดี๋ยวไม่บวกเพิ่มนะคะเก็บเงินปลายทางได้เลยไม่ต้องโอนสบายใจได้นะคะแล้วก็ประกันสินค้าเสียหายจากโรงงานขนส่งเดี๋ยวเคลมตัวใหม่ฟรีเลยนะคะแจ้งเดี๋ยวภายในสามวันนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้น เดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านในแล้วลูกค้า ประกันหกเดือนนะคะซ่อมฟรีแล้วก็อะไหล่คิดราคาพิเศษนะคะเดี๋ยวเรียกขนส่งเข้าไปรับสินค้านะคะถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะซื้อจากทางร้านของแท้ทุกชิ้นนะคะแล้วก็มีรับประกันทุกชิ้นก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะโอเควันนี้เหมียวลาไปก่อนนะคะฝากสินค้าแล้วก็ฝากคลิปของเหมียวไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจนะคะให้เหมียวด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
แรง
พร้อม